คลิปนี้ลงหน่อยนะครับเนาะ ผมนี่แหละยังไม่ได้นอนเฮ้ย เดี๋ยวพี่ไล่ไปนอนเลยแบบสตางค์นะครับ มาแล้ว เฮ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วมีคนเกิดแล้ว ใครที่ไม่ได้ของก็อาจจะวิ่งไปหาลัชอยู่ตรงไหนอยู่แถว V1 นะครับอยู่แถวนารุโตะ V1 ครับโอ้ยคนนี้มาแล้ว คนนี้ร่างขาวขึ้นมาแล้วร่างขาวนำมาเลยว่ะ ร่างขาวนำขึ้นมาเลยครับ ร่างขาวขึ้นมาก่อนครับร่างขาวเก็บครับโอ้โห นิดเดียวเท่านั้นไม่ถึงวินะครับเนี่ยโอ้สุดยอดครับสุดยอด ร่างขาวนำมาเลยแต่เมื่อกี้ถ้าช้าไปนะ เสร็จเลยนะ เกือบเลยด้วยเมื่อกี้